ต้องถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะว่ายอดขายมันไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่ทำก็คือต้องคิดตลอดเวลาว่าวันนี้เราจะขายอะไร วันนี้เราจะทำยังไงกลยุทธ์วิธีการขายเพื่อให้ได้ยอดกลับมาทุกเดือนทุกวันก็คือคิดทุกวันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเต็มทรัพย์ดินเผาด่านเกวียนค่ะ ที่กลุ่มเราผลิตเครื่องปั้นดินเผาและหินทรายของสินค้าชุมชนของสินค้าเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ อ๋อ อันนี้คือครอบครัวทำมาดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะ เรามาสานต่อจากพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ ยังใช้คนในชุมชนช่างวิถีชุมชนชาวบ้านอยู่ เนื้อดิน วัตถุดิบก็คือยังอยู่ใน ชุมชนอยู่ในหมู่บ้านด่านเกวียนค่ะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของด่านเกวียนอยู่แล้วเงี้ยค่ะ เป็นที่นิยมของบุคคลทั่วไป เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมในการจัด ตกแต่งบ้านตกแต่งสวน ภูมิปัญญานี่มาจากรุ่นปู่ย่าตายายค่ะกรรมวิธีการผลิต การแนะนำการสั่งสอน การผลิตสินค้า รูปแบบค่ะ เป็นการสืบทอด จากรุ่นปู่รุ่นย่ามาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ มีความแตกต่างคือมีความทันสมัยยิ่งขึ้น เมื่อก่อนก็จะปั้นโอ่งปั้นไหปั้นวัตถุดิบที่ใช้ในครัวเรือน ต่อมาก็เป็นกระถางอ่างบัว กระถางก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็เป็นชุดน้ำล้นแบบนี้กรรมวิธีการผลิตก็คือปรับไปตามสมัยยุค ปัจจุบัน ดีไซน์นี่ช่วยค่ะ มีดีไซน์คือมองปัจจุบันว่าลูกค้านิยมแบบไหนชอบแบบไหน บางทีลูกค้าก็จะมาแนะนำเราบอกว่า ทำไมไม่ผลิตแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ทำตามออเดอร์ได้ ตลาดก็ซบเซาลงตามเศรษฐกิจนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีโดยการที่ทำผลิตงานชิ้นเล็กขึ้นมา งานที่ตกแต่งสวนมุมเล็กๆ จากเมื่อก่อนทำชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็หันมาทำชิ้นเล็กเพื่อให้ กรรมวิธีการขายการตลาดให้มันตรงกับตลาดเศรษฐกิจช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเป็นยังมีความนิยมอยู่ค่ะ ความนิยมก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยที่เป็นยุคดิจิตอลใช่ไหมคะการแพร่หลายทาง Facebook สื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้คนได้รับความนิยมชมชอบมากขึ้นเพิ่มยิ่งขึ้น จากเมื่อก่อนคือคนที่จะไปเที่ยวก็คือต้องนั่งรถไปถึงที่ด่านเกวียน แต่ตอนนี้คือสามารถส่งออนไลน์ได้ มีการขนส่งที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มยอดขายได้ค่ะ เพิ่มขึ้น เยอะไหมก็พอเพิ่มขึ้นอะค่ะก็ไม่ถือว่าเยอะที่แบบบูมบามปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือสามารถเพิ่มยอดขายเป็นช่องทางการจำหน่ายอีกทางหนึ่ง ตลาดส่งออกไม่มีค่ะตอนนี้ช่วงนี้เมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้มันจะ drop ลง เพราะ คู่ค้าที่เขาทำกันคือเราไปสู้ตลาดต่างประเทศไม่ได้ ความนิยมของตลาดต่างประเทศอาจจะไปฐานการผลิตที่ประเทศอื่น ค่ะต่างชาตินิยมแต่จะเป็นนิยมแบบว่าเป็นพวกแจกันเป็นของดั้งเดิม เป็นของสินค้า GI ของโคราช เป็นการเผาดำเป็นสร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต่างชาติที่สามารถที่เขามาท่องเที่ยวเมืองไทยแล้วเขาจะสามารถนำกลับไปได้ แต่สินค้าคือที่อยู่ตรงนี้ก็คือความนิยมของคนไทยเพิ่มมากขึ้น ผลิตกันมากขึ้นค่ะ ก็คือทำทั้งหมู่บ้าน โรงงานก็คือ ขยายจากรุ่นลูกรุ่นหลานก็ขยายสืบทอดกันออกมาทำเองแบ่งออกมากันแบ่งส่วนการทำมาค่ะ ฐานการผลิตอะค่ะ ถามว่าลดลงไหมก็มันมีสิ่งอื่นมาทดแทนเหมือนเมื่อก่อนผลิตเครื่องปั้นดินเผาแต่ตอนนี้ก็มีหินทรายมาทดแทนเพื่อที่เวลาหน้าฝนน่ะเครื่องปั้นดินเผาอะเผา7 วันกว่าจะได้ออกมาก็คือตีไปครึ่งเดือน แต่ตัวนี้สามารถ 3-4 วันสามารถผลิตมาจำหน่ายทดแทนจากเครื่องปั้นดินเผาได้ คือ เราคิดทำสินค้าขึ้นมาทดแทนในช่วงหน้าฝน ก็คือสามารถผลิตขายได้ ทั้งเดือนใช่ก็คือเหมือนตัวนี้ทำครึ่งเดือนตัวนี้ก็คือมาทำตัวนี้ทดแทนระหว่างที่เวลาเตาเผาออกจากเตาทำสีมาขายแล้วตัวนี้เราคือเราสามารถทำแทนได้ทดแทนได้ในเวลาที่รอของออกจากเตาค่ะ สามารถพัฒนาได้โดยใช้เตาแก๊สแต่ต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่ที่หมู่บ้านเรายังใช้กันทำแบบเตาฟืนอยู่ค่ะเตาดั้งเดิม มีค่ะมีผลกระทบอยู่คือบางตัวเราก็ต้องเพิ่มราคาสินค้าเพิ่มขึ้นแต่ก็เพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะจากเมื่อก่อนเพราะว่า ถ้าเราเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นอ่ะลูกค้าก็ ขายไม่ได้เราก็ต้องแบบขึ้นตามราคาวัตถุดิบขึ้นเล็กน้อยตามวัตถุดิบที่เขาขึ้นของเราอะค่ะ มีความคาดหวังทางการตลาดถ้าตลาดส่งออกดีเราก็สามารถไปได้ต้องการออเดอร์ค่ะทำตามออเดอร์อยู่แล้ว สินค้าเหมือนตัวเล็กตัวน้อยเงี้ยเนาะก็จะแบบกระตุ้นคนเดินแบบมุมเล็กๆมุมบ้านตกแต่งมุมเล็กๆสามารถวางได้ คือเมื่อก่อนก็เป็นแจกันเป็นอะไรตัวใหญ่ๆใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือ ลูกค้าก็จะหันมาเล่นงานชิ้นเล็กลงปรับเปลี่ยนมุมตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะการขนส่งก็ง่ายขึ้นเพราะว่าสินค้ามันเป็นชิ้นเล็กสินค้าในเมืองกรุงได้ค่ะสินค้าทั่วไปคือเดี๋ยวนี้บริเวณบ้านเขาจะมีพื้นที่จำกัดก็สามารถตกแต่งได้หมดมุมในบ้านนอกบ้านสวนอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำสินค้าแบบดั้งเดิมขึ้นมาใหม่เหมือนตัวนกฮูกตัวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังได้รับการนิยม หันกลับมานิยมแบบของดั้งเดิมผลิตภัณฑ์ที่แบบ ทำจากดินเผาแบบคลาสสิกอะแบบคลาสสิกแบบสามารถวางได้เป็น10ปี20ปีลูกค้าก็ไม่เบื่อคนไทยค่ะต้องเป็นคนไทยตอนนี้ใช่ค่ะตอนนี้ต้องอิงตลาดไทยก่อน มาเลเซียมีลาวค่ะลาวได้อยู่ค่ะคนลาวชอบหมดเลยกระถางอ่างบัวแต่ว่าคนลาวเขาจะข้ามมาซื้อเองใช่ค่ะเขาข้ามมาเองขนส่งเองอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่าท้อไหมท้ออยู่แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจ ยอดการขายยอดอะไรมันลดลงแต่ค่าใช้จ่ายมันยังเพิ่มมากขึ้น วัตถุดิบก็เพิ่มราคาเพิ่มขนส่งก็เพิ่มแต่เราก็ยังขายในราคาเดิมเพื่อที่ประคองตัวประคองตลาดให้แบบว่าได้ยอดขายตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปี ไม่ให้มัน ลดต่ำกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยไหมก็เหนื่อยต้องถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่ายอดขายมันไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่ทำสู้กับเศรษฐกิจยังไงก็คือต้องคิดตลอดเวลาว่าวันนี้เราจะขายอะไรวันนี้เราจะทำยังไงกลยุทธ์วิธีการขายเพื่อให้ได้ยอดกลับมาทุกเดือนทุกวันก็คือคิดทุกวันนะคะ ถามว่าเยอะขึ้นไหมเยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือส่วนใหญ่บางคนเขาก็ไปซื้อดินที่ด่านเกวียนแล้วเขาก็มาปั้นปั้นแล้วเขาก็มีเตาเผาที่เป็นเตาแก๊สเขาสามารถทำได้คนรุ่นใหม่ที่จบศิลป์ก็ทำได้เรียนปั้นก็ทำได้ แต่ว่าวัตถุดิบก็ยังไปซื้อดินที่ด่านเกวียนอยู่เนี่ย ฝากสินค้าของกลุ่มเต็มทรัพย์ดินเผานะคะไปหาซื้อได้ที่กลุ่มหมู่บ้านด่านเกวียนแล้วก็จะออกงาน อีเวนต์ตามโอท็อปของกระทรวงพาณิชย์ Facebook ก็คือร้านเต็มทรัพย์ดินเผานะคะขอฝากด้วยสินค้า